สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้เนี่ยผมพาพี่พาน้องมาเปิดหมายใหม่อีกเช่นเคยด้วยครับนะ สำหรับหมายใหม่ของเฮามื้อนี้ก็เป็นคลองธรรมชาติครับ รอบนี้เป็นคิวของเจ็ดคลองหลวงครับผมก็หลังจากที่ คลิปก่อน EP ก่อนผมพาไปคลอง6เนาะครับเนาะมื้อนี้เนี่ยพามาคลอง7ครับก็เนื่องจากว่า ผมสงสัยนะครับ ว่าคลอง7เป็นอย่างคือบ่มีน้าๆ เอาไปโพสเอาไปโชว์ผลงานในกลุ่มเลยนะครับมันเป็นอย่างมันบ่มีป่าบ่หรือมันจังใดนะครับ ผมก็สงสัยมานานมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพาพี่พาน้องมาลองทิศ มาลองตกป่าคลอง7คลองหลวงลองเบิ่งครับผม แต่ว่ามาถึงเนี่ยเกือบ11 โมงแล้วครับผมแต่ก่อนอื่นเฮามาเบิ่ง เหยื่อ สูตรเหยื่อของเฮากันก่อนครับผมสูตรเหยื่อของเฮามื้อนี้ก็เป็นสูตรเดิมสูตรเดียวที่ผมใส่แทบทุกคลิปแล้วครับผมเพราะว่ามัน สูตรนี้เอาไปตกกับพอได้ตัวอยู่กับตกมาต่อเนื่องตลอดก็คือ ส่วนผสมก็จะมีลำระเบิด มีปังมะขวิดปังไผ่เขียวแล้วก็ปังขาว สี่อย่างครับผม ก็ส่วนผสมก็ ใครอยากรู้ว่าผสมจังไดอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ไปเบิ่งได้อยู่ ไอ้หน้าช่องผมนะครับเด้อผมลงคลิปผสมไว้ให้เบิ่งแล้วครับเผื่อหน้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากเอาไปลองเทสลอง ตกลองเบิ่งก็ไปเบิ่งวิธีผสมได้อยู่หน้าช่องครับผม ส่วน เดี๋ยวเบิ่งตะกร้อก่อนครับ โอ้ย ส่วนตะกร้อที่ผมใส่ก็ เป็นตะกร้อ2 เส้นนะครับเด้อ กับ2 เส้น ดวงเบ็ดกับสองดวงครับผม บนกับล่างครับ ส่วนเบอร์ตะขอก็เป็นชินุ 0.8 ครับผม กับประมาณนี้ครับผม ตะเกี่ยวด้วยเม็ดโฟมครับ ส่วนคันเบ็ดที่ผมใช้ก็เป็นนี่ครับ คัน SNS 7 ฟุตครับเวท 8-15 ครับ ส่วนรอกที่ผมใช้ก็เป็น รอกหมาป่า 733i ครับ แล้วก็เหยื่อและอุปกรณ์เฮากับประมาณนี้ครับผม ตอนนี้มันมาสายแล้วครับผมขออนุญาตเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เซตให้เรียบร้อยแล้วก็ ไปเบิ่งสภาพหมายแล้วก็ไปเริ่มลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสภาพหมายโดยรวมของเฮากันก่อนครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็สิตรงไป ถึงคลองระพีพัฒน์เด้อครับเด้อ สำหรับจุดที่เฮาลงนี่ก็ห่างจากคลองระพีพัฒน์ประมาณ1 กิโลนี่แหละครับบ่ไกลกัน เพราะผมเข้ามาทางคลองระพีพัฒน์ สำหรับจุดที่ เฮาลงกันนี่ครับลงเบ็ดก็สิอยู่ใต้ต้นไม้ ต้นอีหยังมุผมก็ บ่ค่อยรู้จักชื่อครับเห็นมันห่มดีครับ สำหรับจุดที่เฮาลงก็อยู่ติดถนนนี้เลยครับ ส่วนฝั่งข้างนั้นนี่เห็น นั่นคือจังสนามแข่งมอไซค์เด้อครับ เห็นนะบ่ครับอยู่ขวามือที่ทุ่งนานะครับ ก็ติดถนนเส้นนี้เลยครับเขาจอดก็จอดริมไหลทางนี่แหละครับ สำหรับ จุดที่เฮาลงเบ็ดกันนี่นะครับ พอดีผมขับรถผ่านตอนมาผมมาฝั่งนั่นครับ เห็นครับผมขับรถผ่านเห็นมันทรงเหมาะดีครับก็เลยสิพาพี่พาน้องมาลงแถวนี้ครับ นี่ครับ สภาพนาไม้ ฝั่งข้างนี้คลองบ่ค่อยกว้างปานใดครับ แต่ขี่รถเข้าไปข้างในนะคลองค่อนข้างกว้างครับนี่ครับ สภาพไม้โดยรวมห้องกับประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ผมก็ เตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่ม ลงเบ็ดชุดแรกกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:50 น.ครับพี่น้อง กับเบ็ดชุดแรกลงน้ำเรียบร้อยครับผมกลับมาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ว่าการมาเปิดหมายใหม่ของเจ็ดของเขาในมื้อนี้สิมีผลงานอย่างเข้ามาฝากน้องหรือเปล่า มื้อนี้เนี่ยบ่หวังอย่างไรหรอกครับพี่น้อง หวังได้ปลาสักตัวสองตัวเพราะ ให้มาเหมือนกับให้มาถึงคลองเจ็ดกับพอใจแล้วครับมื้อนี้บ่หวังอย่างไรครับเพราะว่ามาเปิดหมายใหม่เนาะครับเนาะเขากับบ่ฮู้ บ่มีข้อมูลอย่างเลยสำหรับคลองเจ็ดนี่ครับกลับมาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับผม โอ้ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง นี่เขาห้องปลาเนี่ยปลาตะเพียนหางแดงบ่ครับหรือปลากระแหนี่ เอาแล้วแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง ไม่แห้วหรอกครับ ลุยกันต่อครับผม พวกคือทรงเฮงพี่น้อง ปลายังลงมาดิ โอ้โหพี่น้อง ปลากระมังยักษ์โอ้ ปลาดู โอ้โห แต้มสองพี่น้องปลากระมังยักษ์ครับผมโอ้ ใหญ่ขักใหญ่แน่ สองแต้มไม่แห้วหรอกครับโอ้โหเล่นกันต่อพี่น้องเล่นกันต่อ พอละพอใจแล้วครับมื้อนี้ครับผม แต้มมันใหญ่สุดยอด เด้อพี่น้องเอ้ยปลากระมังตัวบักใหญ่พี่น้อง สุดยอด1 ชั่วโมงแรกผ่านไปครับพี่น้องก็ได้มาแค่2 แต้มแค่นั้นแหละครับผม เมื่อกี้นี่กำลังสิถอดใจอยู่ปลากระมังมาหลอกให้อยู่อีกแล้ว เลิกกันต่อครับ ปลากระมังแต้ม3ครับพี่น้องโอ้กินห่างขนาดเลยพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง35 นาทีพี่น้องเลยกว่าจะได้แต้ม3ไปถึงแต้มนั้นลุ้นกันต่อครับผม คือทรงแห้งใช่ไหมน้อง โอ้คือทรงแห้งใช่ไหม พี่น้อง โอ้ยปลากระมังยักษ์พี่น้อง โอ้ ปลาดูพี่ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เกี่ยวปากหน่อยเดียวพี่น้องก็ไม่ได้กิน โอ้ ปลา ตัวแรกก็ใหญ่ตัวนี้ใหญ่พี่น้องเลยปลากระมังไหม โอ้2 ชั่วโมงผ่านไปได้4 แต้มพี่น้อง ได้ชั่วโมงละ2 แต้มเงียบเหงากันนะแต่ว่าเห็นไส้แล้วอยู่ต่ออยู่ต่อพี่น้องลุ้นกันต่อครับผม เบิ่งพี่น้องปลากระมังไหมโอ้โห ใส่บักใหญ่พี่น้องสำฝ่ามือเลยโอ้โหสุดยอดเลย ไปกันต่อครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง50 นาทีพอดีครับพี่น้องก็3 ชั่วโมงแรกผ่านไป ก็ปรากฏว่าชั่วโมงแรกกับชั่วโมงที่2หันได้มาชั่วโมงละ2ตัวนะครับเนาะ ส่วนชั่วโมงที่3ตั้งแต่เที่ยง50ถึงบ่ายโมง50เนี่ยเงียบกริบเลยพี่น้อง คันเบ็ดบกกระดิกเลยครับผมไม่ได้ไปจักตัวโอ้ ปลากระมังตัวสุดท้ายตัวบักใหญ่ให้หลอกให้เดียวอยู่เนาะ โอ้ย3 ชั่วโมงนี่ค่อนข้างเงียบเหงาเลยครับ แต่ว่ามื้อนี้นี่บ่ว่าสิได้ปลาจักตัวสิมานบ่มานกับผมก็ สิเอาคลิปนี้ลงคือเก่าเด้อครับเด้อ เพราะถือว่าเป็นการมาเปิดใหม่ๆนะครับ บ่ว่าสิได้ปลาจักตัวก็ดีใจแล้วครับในความรู้สึกส่วนตัวนะครับนะแต่ว่าคนเบิ่งอะเนาะครับเนาะ เพื่อนหน้าคนเบิ่งก็พัดอยากเห็นปลาหลายๆอะไรเนาะคำความรู้สึกอะเนาะครับเนาะส่วนตัว อยากไปแต่หมายใหม่ๆครับไอ้เรื่องปลาเนี่ยผมเอาไว้ที่หลังครับ ใจจริงเนี่ยผมก็หลังจากที่ตกคลอง7มื้อนี้แล้วผมอยากไปคลอง8กับคลอง9อยู่ครับ แต่ก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่า ยอดวิวคลอง6กับคลอง7นี่ยอดวิวขึ้นบ่มีคนเบิ่งบ่นะครับ ถ้ายอดวิวบ่ขึ้นนี่อาจจะต้องพับโครงการไว้ครับเพราะว่า มันสิเป็นความชอบส่วนตัวเกินไปเนาะครับเนาะ เปิดหน้าคนเบิ่งพอยากเบิ่งแต่ปลาหลายๆนะครับ ถ้ายอดวิวบ่ขึ้นก็อาจจะต้องพับโครงการแล้วก็ไปหาตก แถวคลองรังสิตพุ่นแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ปลาเข้าคลองรังสิต แต่สำหรับมื้อนี้ก็ ยังสู้ต่ออยู่ครับผม ก็ น่าสิสัก ถึง4 โมง 4 โมงกว่าๆพุ่นแหละครับสู้กันต่ออีกสักพักอยู่จะมีผลงานเพิ่มเติม ไปลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:40 นาทีครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่ารวมๆ2 ชั่วโมงพี่น้องไงคันเบ็ดบกระดิกเลยครับ <laughs> เราไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมคิดว่าสิเก็บเบ็ดแล้วก็ลองขับรถเลาะเข้าไปข้างในคลอง7ลองเบิ่งครับลองขยับ ไปลงจุดใหม่ลองเบิ่งครับ เพราะว่าตรงนี้มันเงียบกริบร่วม2 ชั่วโมงแล้วครับบ่ไหวบ่ไหวครับรอบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์สักแป๊บครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องขยับเข้าไปข้างในคลอง7อีก สักหน่อยครับผม เดี๋ยวลองขยับไปข้างในแล้วครับไปเจอกันจุดใหม่เลยครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกับอีก5 นาทีครับพี่น้อง ก็ย้ายมาลงจุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็มาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับ พอย้ายมาลงจุดใหม่แล้วสิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับผม ย้ายมาจุดใหม่หมานแล้วพี่น้องที่ปลาตะโกกน้อยครับผม <laughs> ลงไป โอ้5 นาทีพี่น้องโอ้ ที่ปลาตะโกกน้อยแต้มแรกมาแล้วครับผม เก็บไว้ก่อนครับผมจุดที่2แต้มแรกแห้งหมานครับ นั่น เอ้ย เต็มซองตามมาติดๆเลยครับพี่น้องโอ้ย อย่างสี่เคยอื้อนะแม่น้องพี่น้องเมื่อกี้เรานั่งเหงาทั้งนั้น อ่ะบวกอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ แต้ม3พี่น้องแต้ม3ปลาตะโกกน้อยอีกตัวหนึ่งครับผมโอ้อย่างสี่คืออยู่ <laughs> ไม่ได้นั่งเหงาคือหมายแรกครับโอ้เอา บวกอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ อันนี้คัดนี่ปลากระมังน้อยเอติดครับโอ้บวกอีกหนึ่งแต้มครับผม มา ตัวนี้ปลาตะเพียนไส้งามๆเลยครับพี่น้องโอ้หมายที่สองนี่คืออยู่ครับพี่น้อง หรือป่ามันอยู่คลองกว้างๆพี่บ่ โอ้ เขาท่าอยู่พี่น้องเลย เอาบวกอีกหนึ่งแต้มครับผมลุ้นกันต่อครับ ถ้ามันลงจุดนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็สิได้รุ่นกว่านี้เนาะครับเนาะ <laughs> บ่ายสองในช่วงคืออยู่ครับผม เรื่องกันต่อครับผม โอ้กินอย่างแห้งพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิปลาตัวใหญ่โอ้เสียงไหล เก็บไปก่อนครับผม โอ้ บวกปลากระมังอีกแต้มหนึ่งครับพี่น้องแต้มสังลาครับผมคำแล้ว แต้มสังลาด้วยปลากระมังครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 ครับพี่น้อง ก็สำหรับการมาเทศหมายของเจ็ดของหลวงของเฮาในมื้อนี้ก็ถือว่าลอดแห้วนะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็ย้ายมา2หมายครับ หมายแรกก็ได้ มา4แต้มครับ ก็เป็นปลากระมังไส้งามมา2ตัว ตัวสัมฝ่ามือนี่พี่น้องโอ้สุดยอดตัวใหญ่ขนาดเลยปลากระมัง2ตัวแล้วก็ตัวน้อยอีก2ตัวครับ สำหรับจุดที่2นี่เฮาก็ย้ายมาลง ช่วงบ่าย 3 โมงกับอีก5 นาทีเนาะครับเนาะ เวลามีค่อนข้างหน่อยครับสำหรับหมายที่2นี่ ก็ถือว่าได้ปลาค่อนข้างหลากหลายอยู่ครับสำหรับหมายที่2เพราะว่าได้หลายตัวอยู่เป็นปลาตะโกกปลากระมัง ปลาตะเพียนและก็ปลาขยงเนาะครับเนาะ ก็สำหรับน้าๆท่านใด อยากมาตามมาเทศตามมาลองหมายของเจ็ดของหลวงก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ทั้ง2จุดเลยนะครับเด้อเผื่อน้าๆท่านใดอยากตามมาเทศมาลองนะครับ แต่ถ้าว่าอยากมาเนี่ย ต้องไปพุ่นนะครับคลอง4คลอง5คลองรังสิตแปลงพุ่นนะครับแต่ถ้าอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศมาชิวๆอยากมาเทสมาลองหมายใหม่คือผมเนี่ยก็ มาได้ครับผมแนะนำอยู่ ก็เดี๋ยวผมพยายามสิพาไปเทสไปลองหมายใหม่ๆเรื่อยๆครับแต่สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวเราไปชมผลงานของเขากันก่อนครับ ว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องผลงาน คลอง 7 คลองหลวงของเฮาในมื้อนี้ครับผม กับผลงานสองหมายก็ โอ้ถือว่าโอเคอยู่ครับผมรอดแห้วมื้อนี้นะ ครับ <laughs> นี่ครับ จุดแรกในปลากระมัง ตัวบักใหญ่พี่น้องเลย ส่วนจุดที่สองก็ เป็นพวกปลาตะโกกน้อยปลาขยงปลาตะเพียน ปลากระมังน้อยครับผมผลงานสองหมายเฮาก็ประมาณนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเด้อ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมท่านหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินนั่นด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้าส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ